ยายพังหวด จะกลับมาเกิดอีกอยู่บ่ล่ะ
บ่ค่ะ
<laughs> เฮ็ดจั่งใดสิฮู้ว่าสิได้มาหรือบ่มา เอา
ก็ ตั้งใจว่าสิบ่มาเกิดอีกตั้งใจว่าสิไปนิพพานค่ะ
คืออยู่เว้ยเว้าตอบดีอยู่ <laughs> แต่ว่า ให้ดูปัจจุบันเด้ให้เบิ่งปัจจุบันเด้อ รู้มันทันในปัจจุบันนี่แหละ ที่ หลายๆคนที่เขาถามมา ว่าฮู้ได้จั่งใดว่าจิตสุดท้ายตายแล้วสิไปไส เขาถาม ก็เฮาก็ตอบ ให้ดูปัจจุบันในความรู้สึกนึกคิดในปัจจุบัน แล้วจะรู้ได้ยังไงยังมาว่าอยู่ คำถามนี่พวกเจ้าเข้าใจอยู่บ่กับคำตอบนี่ ก็ดูปัจจุบันแม่นบ่ ความรู้สึกนึกคิดในขณะนี้เดี๋ยวนี้สมมุติว่าตายอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ย มีความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดบ่ปรารถนาหยังอีกว่างๆว่างๆว่างๆไม่มีความรู้สึกกับสิ่งใดอีกเลย ในอิหยังก็แล้วแต่ เท่านั้นแหละ บ่มีหยังเลยนี่คือปัจจุบันเนี่ยแต่ตายในปัจจุบันแบบนี้มันก็ไปปัจจุบันแบบนี้ แล้วจะรู้ยังไงเวลาเราจะตายยังมาถามอยู่ <laughs> ก็ยังว่าเบิ่งปัจจุบันเบิ่งปัจจุบัน ฉะนั้นเราจึงฝึกหัดให้มันชินไว้ ในการนึกคิด <coughs> นึกถึงหยังแต่เฮาว่าท่านอาจสามารถปล่อยวางได้ เวลามีอารมณ์ หยังอารมณ์บ่พอใจกับลูกเต้าเล่าหลานกับบุคคลกับหยังก็แล้วแต่ ที่เฮ็ดให้เฮาบ่พอใจ จงนึกถึงสิ่ง ที่ดีมีพุทธานุสติเป็นต้นนึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงจังใดล่ะนึกถึงเป็นภาพก็ได้ ผู้ใดก็มีความจำได้คือกันเบิดนั่นแหละ ตั้งแต่จำ หน้าเงินใบ20ก็ยังจำได้ จำภาพพระพุทธเจ้ามันเป็นหยังสิจำบ่ได้ นั่นแหละ ถ้านึกถึงพระธรรมเด้ ก็คือเอาคำสอนของเพิ่น ความนั่นความนี่ออกมาเปรียบมาเทียบ ให้เห็น เห็นหยังเห็นความจริงคือ ตอนนี้กูกำลังบ่พอใจกับคนผู้นั้นผู้นี้ว่าเพิ่นว่าจิตสุดท้ายนี่ตายแล้วไปนรกได้ถ้าอารมณ์นี่เกิดขึ้นอ้าวบ่เอาบ่เอาพ่อเนี่ย นึกถึง มื้ออื่นเช้ายังไปใส่บาตรนอนี่นั่นมันก็เป็น จาคานุสติไปละ เนี่ยเอิ้นว่า ถ้า มันบ่อาจสามารถระงับได้พยายามเปลี่ยนความคิดถึงพระพุทธเจ้ามั่งพระธรรมมั่งพระสงฆ์ที่เฮาเคารพนับถือมั่งจาคานุสติก็คือเอานั่นไปท่านเอานี่ไปท่านจากเฮ็ดนั่นจากเฮ็ดนี่ให้คนได้อยู่ดีมีสุขเด้ก็ว่าไปก็เป็นจาคานุสติทั้งนั้นแหละ นั่นแหละ จังว่า อยากฮู้ว่าแต่ของอารมณ์จิตสุดท้ายตายแล้วสิไปไสพยายามเบิ่งอารมณ์เจ้าของเด้อ ในปัจจุบันนี่แหละ แม้นปัจจุบันสมมุติว่าเป็นอีก10 ปีข้างหน้าจังสิตาย ถ้าเฮาไปคิดถึงเรื่องเล่าบ่ดีในความโมโหในความโกรธ นั่นแหละปัจจุบันนั่นใน10 ปีข้างหน้านั่น ก็สิไปนรกแหละถ้าความโกรธ โมโหผู้นั้นสั่งผู้นี้เกลียดผู้นี้ ความคับแค้นใจที่มันเกิดขึ้นในความบ่พอใจนั่นแหละนี่อารมณ์ตัวนี้ระวัง แต่ว่ายังนึกอยาก เฮ็ดโบสถ์เฮ็ดศาลา อยากชักชวนคนมาฟังธรรมปฏิบัติธรรมเพราะว่าเจ้าของหูเจ้าของเห็นแล้วเกิดความปลื้มปิติดีใจ นี่อารมณ์เป็นกุศลมื้อนี้ นึกถึงแนวมื้อนี้ถ้าตายในขณะที่นึกถึงจังซี่มีความรู้สึกปรารถนาบางดีอยากให้ผู้อื่นมารู้ธรรมเห็นธรรมเด้มันอธิบายยากจังซี่ปึ๊บเพราะว่าตายกึกลงไปหั่นมันก็ไปสวรรค์ทั้งตัวนี่ยากหยัง ให้พยายามจากฮู้ อารมณ์จิตสุดท้ายก่อนสิตายก็ให้เบิ่งปัจจุบันนี่แหละถ้าสมมุติว่ากูตายตอนนี้ลงไปกูนึกถึงหยังกูก็ไปตามนั้นแหละซะก่อน ถ้าบ่นึกถึงหยังเลยเด้อมันก็สบายมันตัว บ่นึกถึงหยังบ่มีอารมณ์ใดทั้งสิ้น ว่างขาดจากความรู้สึกต่างๆที่เป็นของกู ของโตของตนของหยังก็แล้วแต่เนี่ยว่างให้เบิดเลย ตัวนี้ความรู้สึกสิบอกเองเด้อตัวนี้ ความรู้สึกสิบอกบ่มีห่วงหยังบ่มีกังวลกับเรื่องใด ห่วงหาในญาติเครือญาติต่างๆก็บ่ห่วงก็บ่หยังแล้วก็บ่กังวลบ่ตกใจว่าสิไปไสมาไสอีก นี่ความรู้สึกตัวนี้ บอกบ่ถูก มันได้เปรียบตั้งแต่ว่าว่างๆเท่านั้นแหละ เทียบเอาได้นี่ ว่าความรู้สึกกับบ่มีความรู้สึกซะเลยซ้ำไปล่ะ แบบสบายแบบบ่มีที่ไปบ่มีที่มา เพิ่นก็ว่าไปแต่จังซี่แหละ นั่นแหละจังว่าหลายๆคนบอกวิธีว่า เฮารู้บ่เท่าทันอารมณ์ของเจ้าของเอิ้นว่าผัสสะเฮาดับบ่ทันมัน คือจังเรื่องเฮาเห็น ผัดเผ็ดปลาดุกนี่เฮาฮู้รสชาติมันปั๊บโลดเลย นั่นแหละคิดเบิ่งคักๆเรื่องแม่นหรือบ่แม่นก็ดี ถ้าสิเดใส่ผัดเผ็ดปลาดุกปุ๊บนี่รสชาติมันเต็มในหัวใจล่ะ เห็นบ่ เป็นจังซั่น นี่เพิ่นว่าให้พิจารณาอาหารมั่ง ความรู้สึกในปัจจุบันของเฮานั่น ให้นึกดีๆให้พยายาม ทำความเข้าใจเจ้าของเองให้มันได้ ทำความเข้าจิตทำความเข้าใจของเจ้าของให้มันได้ รู้เท่าทันความนึกคิดของเจ้าของว่าอยู่ในอารมณ์โลภอารมณ์โกรธบ่หรืออารมณ์ใดเนี่ยรู้ ถ้ารู้ทันถ้ารู้แล้วมันก็ดับเองหรอกนะ บ่หาแต่ว่าดับดอกพอถ้ารู้เพิ่มมันก็เศร้าเองแล้วมันก็ปีนไปเรื่องใหม่เฮาก็นำไปเรื่องใหม่คือกัน นั่นแหละ อันใดที่นึกคิดสมมุติว่าเฮาคิดถึงญาติพี่น้องบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง แต่ว่าเอื้อยกูอยู่จังใดน้อแต่ยังมีกูอยู่มันก็ยังไปเกิดนำเอื้อยนั่นแหละรู้จักว่าล่ะ ตายแล้วก็ไปหาเอื้อยนั่นแหละกูนี่กูนี่ มีความรู้สึกว่านี่เป็นญาติกันนี่เห็นว่า เอื้อยกูนี่ นึกถึงตายพับก็ไปอยู่นำเอื้อยนั่นแหละ มันจุติไปหันสะกอนเคลื่อนที่ไปหันสะกอน ส่วนครุกรรมอันใดสิหนักกว่ากันจังว่ากันอีกที่หนึ่งดอกนี้แยกย่อยละเอียดตัวนี้ <coughs> ที่นี่ถ้าว่า ตายแล้วกูไปอยู่นำพระพุทธเจ้ายามนั้นนะนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าพร้อมดีที่สุด แต่ว่ายายท่อง ยายท่องหวด เจ้าคิดถึงข่อยอยู่วะ ตลอดเวลาเลยบ่ แบบพักสายตาเถอะนะคนดีเลยบ่ <laughs> เอ้า ก็แม่นตัวพักสายตาคือจะไปมองผู้อื่นเลยมองอยู่ผู้เดียวนี่ ไผนึกถึงพระก็ตามหน้า สวรรค์เป็นอย่างต่ำ ใจว่าล่ะ นึกถึงพระพร้อมเป็นที่อยู่ของจิตเมื่อมันมีความสงบดีแล้วพิจารณาธรรมที่ อย่ามองข้ามเด้คำบอกง่ายๆอันนี้เด้ เอาพระเป็นที่พักจิตพักความคิดอย่าปรุงอย่าแต่งอย่าอีหยังแล้วก็เกิดปิติ ที่เฮานึกเห็นหน้าเพิ่นพึบมานี่เกิดความยิ้มแย้มแจ่มใสมีอาการปีตินั่นมันสงบแล้วจากความคิดอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นพิจารณาเลยบาดนี้ พิจารณาได้เลย พิจารณาคำสอนที่เพิ่นสอนออกไปเห็นบ่ล่ะ เพิ่นเว้าว่าแม้ความพลัดพรากจากสิ่งอันที่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์เนาะโอ้ยสแม่นแม่นเบิดสุอันสุแนวแท้ นั่น แม่นบ่ล่ะ บัดนี้มันก็คิดผู้ที่มีประสบการณ์อยู่แล้วคือจะคิดฮอดผัวเจ้านั่นแม่นบ่ เพิ่นเว้าถูกเบิดเพิ่นก็มาเว้าถูกคักถูกแน่แท้เป็นทุกข์เฮาอาลัยอาวรณ์ฟูมฟายอยู่กับเรื่องจังซี่นั่นเกิดความลึกซึ้งนึกถึงบุญคุณแม่นบ่ล่ะ ถ้าบ่มีเพิ่นโอ้ยกูจะสิไปจมอยู่ไสไปได้บัดนี้มันสิไปหั่นล่ะ นี่เป็นกุศลเจ้านึกถึงไปล่ะ ไล่ไปเรื่อยๆนึกไป จนถึงสุดท้ายว่าเกิดเป็นหยังกะสร้างเพิ่นว่านั่น ทุกข์ทั้งนั้นนะ ขนาดว่าเป็นเทวดาก็ยังทุกข์เฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเพิ่นก็ยังว่าทุกข์ เกิดเป็นคนเฮาก็ยังทุกข์ซ้ำนี่เกิดเป็นหมูเป็นหมาเป็นหมีมันสิทุกข์กว่านี้อีกเนี่ยก็ไล่ไปนะโอ้ แต่ก็มันสิว่างคลายในความรู้สึกของเฮาสิเกิดความนายขึ้นมาเองดอก เป็นหยังกะสร้างกูบ่เอาอีกกูบ่เกิดอีกเนี่ยความรู้สึกเฮาสิบอกของเฮาเอง นั่นแหละ พยายามทำให้ชินทำให้บ่อยทำให้มาก ทำบ่อยทำมากจนชินแล้วสิรู้ทางของมันเองดอกนะ ที่เพิ่นจึงบอกว่าทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชินทำให้เป็นดุจดังญาณ ญาณก็คือรู้นั่นแหละรู้ทางมันเองนา รู้จังใดจังใดมันสิบอกให้ตัวผู้เฮ็ดเองนั่นแหละ เน้นอยากว่าล่ะรู้ให้มันทัน เน้นอารมณ์จิตสุดท้ายนี่ เฮาบ่ทันได้ป่วยก็สร้างมันนะเป็นหยังคือบ่เฮ็ดให้มันชินแม่นบ่ เฮาบ่ทันได้ว่าใกล้สิตายก็สร้างมันนะแต่ว่าความตายบอกบ่ได้เด้ว่าใกล้หรือบ่ใกล้ ปัวลงคราวเดียวงอกลงตายโลดเด้บ่ได้ยากเด้ภาษาตาย คนที่ฝึกหัดปฏิบัติธรรมมาแล้วให้เอาธรรมเป็นที่พึ่ง พึ่งก็คือระลึกถึงอยู่เรื่อยๆแหละมาเป็นเครื่องระงับดับ ทุกข์ของเจ้าของเองอ่ะดับความรู้สึกที่กำลังคับแค้นอกคับแค้นใจนั่นนั่นนี่นี่ก็ว่าไป นั่นแหละ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยถ้ามันมาถึงปุ๊บที่มีธรรมอยู่แล้วบัดนี้มันชินอยู่แล้วมันบ่ได้แปลกังวลมันบ่ได้โวยวายฟูมฟายโทษนั่นโทษนี่กับไผเด้นี่มันสิหมุนเข้าหาบัดนี้ หมุน เข้า ในความรู้สึกทุกอย่างคำสอนจะคอยม้วนเข้าหากันรวมเข้ารวมเข้า คำสอนรวมแล้วก็จะเห็นทุกข์เห็นโทษอย่างต่างๆเกิด ความเบื่อหน่ายนิพพิทาญาณเกิดความเบื่อหน่ายบัดนี้ โอ้กูบ่เอากับมึงคักนาเนี่ย จิตมันมีหม่องอยู่ร่วมเป็นอารมณ์เดียวเอิ้นว่าเอกัคคตาจิตเอกัคคตารมณ์เนี่ย มันหอดระงับความรู้สึกเจ็บปวดในร่างกายก็ได้มันเกิด ภาพพระขึ้นมาในหัวใจพุ่นจักว่ามันหนีจากความรู้สึกนี่ไปยามใดเกิดมันตายจังซั่นแล้วมันก็ไปเลยล่ะ เนาะ แต่ว่าเว้านี่ง่ายๆเด้ อันนี้เว้านี่ พวกเจ้าสิง่ายหรือสิยาก พวกเจ้าต้องไปพยายามฝึกหัดเอาจากบ่ล่ะ จะไปยามใดก็ไปเด้บ่อยากไปก็บ่ไปเด้ นั่นแหละจังว่ามันอยู่ที่โตเฮาเอง บ่ได้อยู่นำผู้อื่น ส่วนคนบ่ฝึกหัดปฏิบัติธรรมมันก็โวยวายฟูมฟายจมพุ่นด่าพี่โทษ คนเฝ้ามั่ง แม่นบ่พวกเจ้าว่า กูฮ้อนกูหนาวด่าหมอด่าหยังไปเบิดด่าพี่ด่าน้องด่าลูกด่าหลานโทษ ไปเบิดและสารพัดนึกที่มันสิโทษ ดึงเข้ามาความคับแค้นใจอันใดจักจมโวยวายฟูมฟายจักหวงสิ่งหวงของย่านตายอย่างว่าล่ะ สำหรับคนปฏิบัติธรรมนี่โอกาสทองอย่างว่าโอ้โอกาสของเรามาถึงแล้วนี่เนี่ยพยายามโลด โอกาสมาถึงแล้วเกิดเป็นหยังก็ตายทั้งนั้นทั้งนั้นก็ว่าไป โอ้เกิดเป็นคนก็ยังตายเทวดาก็ต้องตายพระอินทร์พระพรหมก็ต้องตาย กูบ่เอากับมึงอีกแล้วบัดนี้ นึกธรรมหมุนม่วนเข้ามาหาร่วม นั่นแหละ มันสิเป็นดอกนาอาการของไผของมันเวลามันสิเป็นนั่นนะ นี่ก็เคยฟังพอแห้งแล้วนี่ก็ดีก็คือเว้าดูๆนั่นแหละโลกกับฟ้าหมุน โลกก็หมุนอยู่ บ่ว่าสิเป็นต้นไม้ภูเขาเรียบ หมุนใส่กัน หมุนจากจุดน้อยๆในระหว่างกลางโลกซะก่อนแล้วหมุนกว้างขึ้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 น แล้วก็เรียบเบิดเลยเบิดโลกเลยเฮาตัวเป็นตัวรู้อยู่กลางๆนี่โลกอันนี้อยู่นี่ฟ้าอยู่จังซี่ นี่ก็หมุนคือกันโลกก็หมุนคือกันหมุนแล้วปีนเข้ามาหากันเป็นอันเดียวกันได้จังใดนี่ นะ เป็นแต่อัศจรรย์ดีอยู่ ตอนนั้นนั่งสมาธิอยู่บ่ ก็คุยกันมานำรถนั่นแหละ ตอนนั้นคุยแต่เรื่องธรรมอยากว่า คุยกับเรื่องธรรมะดอก ไปกับพวกหน้าพวกอดุลพวกมุนี่แหละ ไปบาปสิเป็นทั้งเป็นโลดอ่ะนี่ทรงอารมณ์อันเป็นกุศลนั่นบอกผลของมัน เขาไม่ได้เคร่งเครียดอย่างแบบในการปฏิบัติ ทรงอารมณ์อันเป็นกุศล คุยอันใดก็น้อมถึง นึกถึงหลวงตาใด หัวใจมันพองโตมันปลื้มจิตจากอะไร นึกถึงยามใดโอ้ยมันคือไห้อยู่เลยนี่ มันเต็มมันอิ่ม คือนึกถึงธรรมที่มันแสดงออกมาแล้วเขามาเทียบกับของเขาเอง คุยไปคุยมามีแต่ความปลื้มปิติอย่างเดียวบาดสิเป็นก็เทเลอร์ขึ้นรถ ตามืดๆอยู่นี่แหละไม่ได้รับตาหรอกบาดสิเป็นฟึบออกไปคนละโลกกันเลยฮู้อยู่ว่ารถมันแล่นอยู่ทั้งสันเขื่อนนั่น อยู่อำเภอเพ็ญนั่น ฮู้เป็นยังสิบ่ฮู้ รถก็แล่นก็เห็นรถแล่นแต่ว่าอีกอันนึงก็เป็นของมันอันนึงอันนี้ก็เป็น ฟ้ากับดินหมุนคนละอันกัน รถแล่นก็ฮู้แต่ว่าอีกอันนึงมันก็รู้อยู่บางนี้นะเนี่ยนี่มันจะอบายบางใดวะ อธิบายยากๆต้องเป็นเราเองยังสิรู้ โลกนี่หมุน ต้นไม้ภูเขาย่างกระซางทั้งดินทั้งน้ำทั้งลมทั้งหมุนเป็นอันเดียวกันเรียบไปบัดเลยโลกเรียบ ทั้งอากาศคือก้อนที่ฟ้าก็หมุนคือกัน หมุนแล้วก็ปีนพับใส่กันพับตัว โตรู้เขาก็รู้อยู่นี่นี่โตนี่ ก็ว่าเฮาเองอันนี้อันว่ารู้นี่เนี่ยเป็นยุ่งสี่นี่แล้วมันเป็นสัตว์เวลามันเป็น ทรงอารมณ์มันเป็นกุศล ตั้งแต่กี้เฮ็ดได้อยู่ประมาณ18 ชั่วโมง ตั้งแต่เป็นคนคือพวกเจ้านั่นแหละ วกเวกวกเวกเล่นน้ำมูอยู่เด้แต่ว่าภาพพระข่อยอยู่ในหัวใจกันนี่แหละ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ เดี๋ยวก็หลวงแต่ว่าอันดับหนึ่งเลยคือหลวงตา เริ่มจากคุณมาเนี่ยพระพุทธเจ้ามั่งหลวงตามั่งหลวงปู่มั่นมั่งซับไปซับมาทางเดียวกับพระองค์อื่นๆมั่งจักเพิ่นมาแต่ทางไหน <laughs> ดีคือกันอย่างว่าล่ะ เพิ่นทั้งมาเอาเองดอกมันเป็นเอาเองดอกหน้าบ่หาแต่อยากเห็น ทรงอารมณ์เป็นกุศล สวดมนต์ตะกี้สวดหนักกว่านี้อีกเด้บ่ได้สวดช้าๆแบบนี้เด้สวดเอาตามถนัดกับของเอง สวดปักเร็วพร้อมบ่ได้สวดธรรมดา สวดมื้อนึงมื้อนึงนั่นล่ะ 3-4 ชั่วโมงพุ่นเด้ ขนกวาดมาเบิดหนังสือนั่นเอามาสวดมนต์ นะมันอยู่ในจังซั่นแล้วเอิ้นว่าทรงอารมณ์เป็นกุศลคือเก่า ถ้านั่งก็นั่งผักพอแห้งถ้าย่างก็ย่างพอแห้ง เอาจังซั่น เอาจะว่ามันย่างบ่ออกจุจะจุจะปวดหัวเข่านี่ธรรมดาบ่ เมื่อยอยากอะไร เฮ็ดไปเฮ็ดมาอย่างนั้นแหละ ที่เว้านี่มันเว้าง่ายๆเด้ ก็เว้าแน่เจ้าของเป็นเองง่ายจนเป็นมาไปแห้งเลย เนาะ อันพวกบ่เป็นจะนำไปเว้าได้ <laughs> ไปคิดเอาจังซั่นจังซี่ปรุงแต่งบนเลย อีแหล่นั่งสิหาเอาแนวไปเว้าอีแหล่ <laughs> เอาพ่อ